มชาย
เลยจ้ะแม่
ไปไอ้นี่ปะแม่จะพาไปเป็นดารา ไปเป็นซูเปอร์สตาร์ไปไหม
ซูเปอร์สตาร์แปลว่าอะไร
แปลว่าจะพาไปเล่นละคร พาไปเดินแบบแฟชั่นโชว์อะแต่งตัวหล่อๆ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ที่ออกในทีวีออกใน
แม่
television
อ่า
ไป
ไม่
ไปไหมครับ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เอาก็ไอคอน
อายคน อายใครล่ะ
ไม่รู้
ก็ไปช่วยทางการทำงานดี ไปช่วยกันทำงานหาตังค์ไปไทยแลนด์ไม่ใช่หรอ อยากไปไม่ใช่หรอ
ไม่ไป
ไปไหม ไปก็ต้องช่วยแม่หาตังค์เลย
ทำไมอ่ะ
ก็จะได้ไปเร็วๆไง
ไม่คิดกับแกนตาหรอ
มิกิกับเคนตะเขาโตแล้วอ่ะ เขาพูดไม่เก่งอ่ะ เขาพูดไม่เก่งเหมือนอากิระ
แล้วก็อากิระ
อากิระไปเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ได้ก็ได้
หวีจริงเหรอ
แต่ไอ้คนนะแม่
อายเป็นไหม
โอเคจ้ะแม่
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
ขอบคุณจ้ะแม่